อยู่คนเดียวด้วยกันจะได้หรือเปล่า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายน้องชื่อกัลยาสาวหมอลำหน้าใหม่นะจ๊ะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อมาม่วนกันเด้อจ้า
นักร้องนี่น่าคุ้นๆเนาะ
ไอ้ไอ้ว่างบ่อีหลาขอแห้งแน่ ที่น้องมาแวะมีเรื่องให้ซอย
รู้จักเหรอ
ท้องหน้าติดให้ก็ไผมันหกบ่คอยอยากส่วนไอไปซอยไปทางออกซอยกัน
รู้จัก จำได้ดีเลยแหละ ไปซันไปเต้นด้วยกัน
น้องยานขาไล่สิขออยู่ลาง
ไม่
น่าไปเต้นเถอะเร็ว
ให้อายขึ้นเทิงไปทางน้ำมัน
ไม่เอา
นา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 เต้นกันมาเต้นกัน
เอาลำเอ็นเอ็นออกแล้วฟันฟันฟัน น้องสิซอยดัน
ไม่เอาอ่ะ
แล้วดึงออกไปให้เสียนแน
เร็วมาเต้นกัน
่
ก็บอกว่าไม่ไง
ฟันฟันฟันแล้วอายาเฝ้าทิมพาไปงามเอาไปเฮ็ดไม้ปิ้งปลา
ไม่เอา
ฟันเงาเจ็บแอวยางคังน้ำแตกเงินไหลอาบนาเสียดายลำไผ่ดอกว่าไข่กว่าสิทิม อายาโยมแห้งแห้งแห้งคักหลายอยู่เทิงสิตกก่อไผ่ไม่สีซอตา
หายงอนได้ยังอ่ะ
คอยดันคอยดึงพอถึงมองเสร็จดอกว่า
เราเต้นแล้วเนี่ย
ไม่ได้งอน
เอาดำไผ่ไปถิ่มไทยป่า
บอกคนอื่นให้พูดตรงๆตัวเองไม่เห็นพูดตรง
ให้ทงหน้าเฮาแป น
โอเคงั้นเราพูดตรงๆนะ เราแค่อยากให้มาสนุกด้วยกัน อะไรที่ซันไม่ชอบอ่ะซันไม่ต้องฝืนทำเพื่อเรา อย่างไอ้ประทัดพวกแก ซันไม่ชอบอ่ะซันก็บอกว่าซันไม่ชอบ
ๆก็ไม่ชอบ แต่ก็อยากลองทำ ถ้าได้ทำอะไรกับเธอ อะไรไม่ดีอาจจะดีก็ได้
ไอ้ไอ้ว่างบ่อีหลาขอแห้งแน่ ที่น้องมาแวะมีเรื่องให้ซอย
เรามาทำนู่นนี่นั่นไปด้วยกันนะ
ท้องหน้าติดให้ก่อไผ่มันหกบ่คอยอยากส่วนไอไปซอยไปทางออกซอยกัน
เราไม่กลัวแล้วว่าผลลัพธ์จะเป็นไง
ตกลงให้เราอยู่เป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องอ่ะ ก็เห็นมึงจ้องกู กูก็นึกว่ามึงมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
เอาไปไหนเนี่ยพอได้แล้วมั้ง
ไม่มีใครก็ไม่เคยเหงาใจ
กูรู้ว่ามึงเป็นคนใจดี เห็นใจคนอื่น
ต่อให้ต้องใช้เวลา
แต่มึงเลิกงี่เง่าได้ปะ
กับตัวเองมากแค่ไหน
แต่ไม่ต้องกลัวนะ เราไม่ทำซันเสียใจหรอก
จนวันหนึ่งเธอมาทำทุกอย่างเปลี่ยนไป กลายเป็นฉันต้องการเธอ เลยต้องถามดู อยู่คนเดียวด้วยกันจะได้หรือเปล่า จากกลางคืนถึงตอนเช้าแล้วเราค่อยไป จับมือกันและกันเผชิญโลกที่มันกว้างใหญ่ ผ่านไปคนเดียวกับฉันได้ไหมเธอ ทุกเทศกาลเธอ เราอยู่ตรงนี้ด้วยกันถ้าฉันหลงทางคงต้องมีใครกลับไปหา จะเป็นชีวิตที่เคยดูหมดและเท่ากันเยียวยาให้ดูสดใสกันมาจึงไม่เคยคิดถึงใครแต่วันนี้ต้องการเธอ อยู่คนเดียวด้วยกันจะได้หรือเปล่า จากกลางคืนถึงตอนเช้าแล้วเรา